ทำไมพักหลังๆนี้การกระจายบท precure มันดูแย่และ บท precure บางคนมันดู หายไปจากเนื้อเรื่องนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ครับผมขอพูดนะครับว่าได้ไมค์มาใหม่ ไม่รู้ว่าไมค์นี้มันจะซวยเหมือนไมค์หูฟังเปล่าเพราะด้วยความที่ว่าผมก็อยากลองใช้ไมค์ใหม่ ก็ไม่รู้ว่าไมค์นี้มันจะเก็บ เสียงผมได้ดีแค่ไหน แล้วก็ มันจะมีเสียงช็อตช็อตช็อตอะไรพวกนี้แค่ไหนนะครับถ้ามีผมก็ขอโทษด้วยจะพยายามให้คนตัดต่อ ลบเสียงพวกนี้ออกให้นะครับ คลิปนี้นี่ผมไม่ได้กะจะมาทำเป็นแนวบ่นนะกะจะทำประวัติของน้าจุนนะฮะคนที่พากย์ท่านนัท โจ๊กเกอร์ แล้วก็ฟาริโทนะฮะ คือผม ไปเห็นเขาเรียกว่าคนในกลุ่มของ precure ครับ โพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งครับว่าสร้างซังโกะมาทำไมนะฮะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ดูภาคล่าสุดเลย ก็ยังไม่รู้ว่าภาคล่าสุดนี่ มาแนวอะไรนะฮะ ก็ขอไม่เจาะจงตอนไอเรื่องของภาคล่าสุดนะฮะ เมื่อผมเห็นโพสต์นั้นนะฮะ ผมก็เริ่มคิดในใจแล้ว เออว่ะทำไมภาคหลังมานี้ precure ของเรามันดูแบบ กระจายบทได้แย่แย่ลงจังวะ ต้องพูดว่ารุ่นพี่บางภาคเนี่ย ยังกระจายบทออกมาได้ดีกว่านี้เยอะมากๆนะครับ ผมขอตัดภาค Tropical Route ออกนะฮะ ขอเอาเป็นภาคหลังที่ผมคิดว่าหลังๆวันนี้มันแย่ลงจริงๆนั่นคือ Star กับ Healing นะฮะ บางท่านอาจจะคิดว่า เฮ้ย Healing ก็ดีนะ ยังกระจายบทได้ดีนะ แต่ถ้ามันดีจริงๆนะ กูคงไม่มาบ่นหรอกเจ็ดเค ผมขอยกตัวอย่าง สักหนึ่งซีรีส์นะครับ Heart Cat พิตตี้เคียวนะครับ เอ๊ะทำไมต้องเป็นภาคนี้ ก็ Healing Good ก็มี 4 Heart Cat ก็มี 4 แต่ Heart Cat มันกระจายออกมาได้ดีกว่า ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเพื่อซูโบมินะครับ พี่ยูริในช่วงแรกๆ ก็โผล่มาก็ไม่ได้เด่นไม่ได้อะไรโผล่มาก็น้อย แต่โผล่มาแล้วมีความสำคัญอะแล้วจนกระทั่งถึงช่วงที่พี่เขาแปลงร่างก็เรียกว่าแสงไฟก็สาดส่องมาพี่เขาพอสมควรนะครับอิซึกิกับเอริกะ ก็เด่นแล้วก็มีตอนของตัวเองด้วย แล้วก็ตอนที่เป็นของพวกเขานี่ก็ดูสนุกดูไม่น่าเบื่อด้วยนะครับอิซึกินี่ผมใช้คำว่ามีพัฒนาการจากน่ารักสู่น่ารักมากๆ อันนี้ไม่น่าเกี่ยว เอริกะคู่หูของซูโบมิผมใช้คำว่าเธอเด่น กว่าซูโบมิก็ได้นะ เพราะว่าด้วยความว่าเธอเป็นคนตลก คือโผล่มาอะไรก็มักจะมีอะไรฮาๆให้เราขำนะ แต่ก็ในบางทีก็ อาจจะเด่นน้อยกว่าซูบุมิสักนิดนึงนิดนึงจริงๆอ่ะผมใช้คำว่าแบบนี้ดีกว่า ผมว่าไม่นิดนึงเลยนะ ผมมองว่าเป็นคู่หูคู่ฮาเลยดีกว่าสองคนนี้ แต่กลับมาที่ Healing Good ในช่วงแรกๆนะฮะ ภาคนี้นี่สร้างอะไรให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะ ว่า เอ้ย มันจะจบ มันจะมาแบบนี้ไหม มันจะมาแบบนี้ไหม แต่พอโควิดมา เฮ้ย ไม่ใช่สิ โคโรนาเบียวกังมานะฮะ ผู้สร้างเหมือนทิ้งทุกอย่างที่ไม่จำเป็นนะฮะ แล้วมุ่งไปที่โนโนกะนะฮะ ชิยุ ฮินาตะ อาซุมิ ในช่วงแรกก็ มาแนวดีเลยนะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจความฝันนู่นนั่นนี่ แต่พอในช่วงกลางๆเรื่องผมรู้สึกว่าฮินาตะกลายเป็นตัวละครที่รู้สึกไม่น่าสนใจอ่ะ ออกแนวเบื่อด้วยซ้ำ อาซุมิกลายเป็นตัวละครที่แบบจางไปเลยอ่ะ เหมือนผีอ่ะ จางไปเลย ชิยุผมว่าเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการน่าสนใจ แล้วก็มีอะไรที่เรารู้สึกว่า เออ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรองจากโนโดกะได้ดีนะฮะ ถ้าคุณเป็นชิยุ ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างความฝันกับความคาดหวังของครอบครัว คุณคงเลือกยากสินะ ในช่วงแรกของเธอนั้นชิยุเนี่ยก็ยังดูเฉยๆนะ ยังไม่มีอะไรโดดเด่นมาก ช่วงกลางๆเรื่องก็ค่อยๆมีพัฒนาการที่ มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งนักกีฬาก็ดี เจ้าของธุรกิจที่ต้องสานต่อจากครอบครัวนะ ไอ้บ่อน้ำร้อนของครอบครัว แต่ในช่วงท้ายอ่ะผมว่าเธอหายไปเลย เหมือนแบบเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งที่ให้โนโดกะเข้ามาเด่นแทนพวกเธอ Justice for Chiyu ส่วนของอาซุมินี่ผมว่าเหมือนเธอมีค่าแค่ตอนต่อสู้อะหลังจากนั้นก็ดูแบบเฉยๆ ผมรู้สึกเฉยๆกับตัวของอาซุมิมากเลย โอเคฮะ เรามาต่อกันภาคที่ไม่โดนเจ้าโคโรนาเบียวกังเล่นนะฮะ นั่นก็คือ Star Twinkle PreCure กันนะฮะ ผมขอพูดแบบนี้นะฮะ นี่คือภาคที่กระจายบทได้แย่มาก มันมีความรู้สึกแบบความน่าดึงดูดของบทตัวละครพีเคียวคือติดลบจริงๆ ผมรู้สึกแบบเฉยๆของ มากๆของภาคเนี้ย เคียวสตาร์เคียวมิลกี้คือ the แบกของภาคนี้ ไม่ใช่ว่าเคียวเซเรเนต เคียวเซเร่แล้วก็เคียวคอสโมไม่ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่าผู้สร้างเนี่ยเขาต้องการดันบทบาทของสตาร์มิลกี้มากเกินไป ช่วงแรกๆของเรื่องนี้ทุกตัวละครก็ น่าสนใจหมดทุกคนนะครับ ผมกล้าพูดเลย มีนู่นมีอะไรนะมาโดกะก็มีเกี่ยวกับครอบครัว เอเลนาก็มีเกี่ยวกับทางด้านเชื้อชาติแล้วก็ ท่านผู้ชมครับ ผมนึกอะไรเกี่ยวกับเอเลนาไม่ออกเลย นอกจากรอยยิ้มรอยยิ้มจริงๆ ผมนึกไม่ออกผมพยายามจะ นั่งเขียนสคริปต์แล้วแต่มันรู้สึกแบบเอเลนา อะไรบ้างวะที่เราทำให้รู้สึกแบบ มันเด่นๆเวลาเราจะคิดถึงเธออะผมคิดไม่ออกจริง ส่วนยูมิก็เกี่ยวกับบ้านเกิดดาวของเธอนะที่โดนไอวาทำให้กลายเป็นหินนะครับ ฮิคารุหรือเคียวสตาร์ของเราครับผมว่านะ ขอพูดเลยนะ ไม่มีปมอะไรเลย คือ God of กาวผู้ส่งกาวข้ามจักรวาลอะ ผมรู้สึกเสียดายตัวละครอย่างเคียวเซเรเนตหรือมาโดกะ เหมือนถูกปูมาให้กลายมาเป็นมีมอะถ้าใครได้ดูในอนิเมะเนี่ยจะเห็นว่า มาโดกะเนี่ยจะมีมีมทางด้านสีหน้าที่ค่อนข้างบ่อยมาก มาโดกะกับยูมินี่ยังดีนะครับ เอเลนาของผมเนี่ย เรียกได้ว่าจะเป็นตอนของตัวเองก็โคตรจะน่าเบื่อ เรียกได้ว่าแม่งหายไปจากเรื่องเลยก็ได้ ผมไม่รู้นะว่าตัวละครของเอเลนาเนี่ยเขากระจายบทมาให้ดีแล้ว หรือว่าเป็นเพราะ ตัวละครของเอเลนามันขาดแรง ดึงดูดบางอย่างเปล่าที่ทำให้แบบ คนเขาอยากอวยหรือแบบตัวละครนี้มัน รู้สึกผมเบื่อพูดจริงผมโคตรเบื่อเลย คือเป็นตัวละครตัวเดียวที่ผมรู้สึกผมชอบเพราะว่าเธอดูแตกต่างที่สุดในกลุ่มของ Star Twin ด้วยความว่าเธอแบบผิวสีออกลาตินอ่ะผมรู้สึกว่าเอ้ยตัวละครนี้แม่งดูแปลกดีว่ะเอ้ยเราอวยตัวนี้ แต่พอผมดูจริงๆแล้วรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยกูไม่น่ามาอวยเลยกูรู้สึกแบบกูคือกูไม่มาดูจะดีกว่าผมขออนุญาตนะครับพี่โฮโมนิริกะ เขาเคยเขียนไว้นะครับว่าวิธีการดูและการอวยของภาคนี้มันมีอยู่3แบบนะครับผมขออนุญาตนะครับถ้าพี่ผ่านเข้ามาดูมันมี1อวยมาก2อวยกับ3ไม่อวยเลย ก็อวยมากมันก็จะมีอยู่2คนคือฮิคารุกับลาล่า2อวยมาโดกะยูมิแล้วก็ฮูรุนแล้วก็เหล่าตัวร้ายนะครับตัวร้ายยังอวยนะครับ กับ3ไม่อวยเลยก็เอเลนา ใครจะบอกว่ายูมินี่มันแบบไม่อวยสิแต่ผมมองว่าเอเลนาเนี่ยเธอแบบดูไม่อวยเลยเธอดูแบบ มีให้ครบทีมอ่ะผมใช้คำนี้ดีกว่ามีให้ครบทีมไป อันนี้นี่ขอส่วนตัวนะ ผมมีความรู้สึกว่าน้องฟูวะตอนเป็นเจ้าก้อนนิ่มๆอ่ะตอนแบบยังไม่มาเป็นยูนิคอร์นอ่ะผมว่าน้องน่ารักนะแต่พอมาเป็นยูนิคอร์นรู้สึกแบบ นอกจากจะรำคาญแล้วบทน้องแกก็หายไปเลยรู้สึกแบบ ไม่น่าโตมาเลยเสียดาย ผมว่าพวกตัวร้ายอย่างกัมปาร์คเทนโงกาโอก้ามันยังมี flashback ที่น่าสนใจนะมันยังมีอะไรที่น่าดึงดูดมากกว่าเหล่าพีเคียวนี่ผมรู้สึกไปเองเปล่าว่าภาคนี้ตัวร้ายดูน่าดึงดูดมากกว่าเหล่าพีเคียวพีเคียวแบบ มันเหตุผลมันดูจิ๊บจ้อยอ่ะมันดูแบบเด็กอ่ะแต่ตัวร้ายถึงเหตุผลมันอาจจะดูเลวไปหน่อยแต่มันแบบเอ้ยเราพอฟังได้เราพอแบบเชื่อได้อ่ะ เพราะว่าความรู้สึกตอนที่ผมดูภาคเนี้ยตัวร้ายมันเหมือน โลก คือโลกของเราอ่ะมีทั้งเชื้อชาติการถูกยอมรับ แล้วก็บริบทของสังคมนะบริบทสังคมเนี่ยก็เหมือนจมูกของเทนงูที่จะต้องยาวอะไรพวกนี้เนาะ อะไรเหล่านี้มามีความน่าดึงดูดมากกว่าเหล่าพีเคียวด้วยนะครับ ผมมองว่าขนาดหนังโรงนะมาโดกะยูนิเอเลนาก็ ยังเด่นสู้ฮิคารุกับลาล่าไม่ได้เลยคือลาล่าเด่นมากในหนังโรงนะฮะทำไม precure ภาคเก่าๆอ่ะตัวละครที่มันไม่ใช่ พริตตี้เคียวนะครับมันยังมีความดูดีมากกว่า precure ในสมัยนี้นะอันนี้ในมุมมองผมนะครับ คือจริงๆผมอยากจะแบบเอาภาคแรกเลยนะกับ Max Heart อ่ะ เอามาเป็นบรรทัดฐานของการกระจายบทแล้วก็การทำให้บทมันดูมีมิติอะไรนะครับเพราะว่าตัวละครอย่างตัวรองๆนะที่ไม่ใช่นางิสะกับโฮโนกะอย่างชิโอริกะอากาเนะแล้วก็โจทาโร่หมาของโฮโนกะ มีความรู้สึกว่าตัวละครเหล่านี้เราสามารถจดจำพวกเขาได้มัน มีอะไรที่เราสามารถพูดถึงเขาได้สมมติเราต้องเอ่ยถึงพวกเขานะครับแล้วก็ไอ้ฝั่งตัวร้ายผม อยากให้แบบตัวร้ายในสมัยเนี้ย รู้สึกเหมือนแบบไอ้ พ่อบ้านซาเคน่าไอ้พ่อบ้านซาเคน่าแม่งโผล่มาทีไรอะเรารู้สึกแบบว่าเอ้ยมันต้องเอามุกมันต้องแจกความฮาให้พวกเราแน่ หรือแบบไอ้นี่ก็ได้ไอ้ตอนที่คิริยะเนี่ยยอมมอบ Princess Stone ให้โฮโนกะแล้วแบบ ตัวเองยอมไปรับไอ้บทลงทัณฑ์แห่งความมืดอะฉากเนี้ยความรู้สึกแบบแม่งเท่อะมันรู้สึกแบบ ผมว่าคิริยะเนี่ยอาจจะดีกว่าตัวร้ายณปัจจุบันนะครับอาจจะแบบไม่ได้ดีแบบดีไปเลยอาจจะแบบดีกว่าบางตัวนะครับหรือไม่ต้องไปไหนให้ไกลเลยครับฮังกุโตะ precure ก็ได้ช่วงกลางๆและช่วง ต้นเรื่องผมความรู้สึกว่าตัวละครอย่างซายะโฮโมเระเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นนะเด่นส่วนฮานะผมมองว่ายังกลางๆก็คือแบบเรื่อยๆแต่พอมาถึงช่วงกลางๆเชิงปลายแล้วผมว่าฮานะได้ฉายแสงมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็จะจากลากันครับผมก็ขอพูดอะไรสักหน่อยนะครับถ้าเกิด precure เราจะมีการกระจายบทที่ยังเป็นแบบนี้อยู่ยังดูแบบน่าเบื่อตัวละครยังดูไร้มิติผมกล้าพูดได้เลยนะ ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นการ์ตูนที่ธรรมดาธรรมดาแบบณที่นี้คือ อาจจะดังแค่ใน หมู่บางกลุ่มอาจจะไม่ได้โด่งดังแบบทุกคนแบบต้องพูดถึงอะไรพวกนี้ผมเชื่อนะครับว่าตัวละครบางตัวสามารถสอนคนดูหรือสอนเด็กตัวละครตัวเนี้ยอย่างเอเลน่าคุณสามารถสอนเด็กที่แบบเป็นลูกครึ่งว่าเราควรจัดการอย่างไรเวลาเราแบบแตกต่างทางสังคมอย่างมาโดกะคุณก็สอนสิว่าเนี่ยวิธีเราทำไงกับความคาดหวังของครอบครัวอันนี้ผมพูดปากเปล่าผม no script แล้ว ผมมองว่า precure มันไม่ใช่การ์ตูนผ่อนคลายสมองนะอันนี้ส่วนตัวผมนะแต่ผมมองว่ามันคือการ์ตูนที่สอนชีวิตเรา โอเคครับผมก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ